ลุกขึ้นตอนเช้าๆนะคะ สิ่งที่พี่ปลาไม่พลาดเลยนะคะ ก็จะดื่มกาแฟเป็นประจำทุกๆเช้านะคะ ทั้งตอนเช้าและก็ตอนเย็นนะคะ มาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะกับพี่ปลา นี่ค่ะกาแฟที่พี่ปลาเลือกนะคะ ก็คือกาแฟของเพียนายนะคะ กาแฟเน็ตโฟ กาแฟถังเช่า กาแฟเน็ตโฟนี้จะไปช่วยเกี่ยวกับรูปร่างนะคะ เกี่ยวกับรูปร่างและก็ช่วยควบคุมน้ำหนัก ดีต่อสมองผิวพรรณสายตานะคะ ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ และก็น้ำมันมะพร้าวนะคะ และก็ยังมีส่วนผสมอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ต่างๆ ช่วยเกี่ยวกับระบบขับถ่ายของเราดีมากนะคะ และส่วนกาแฟตัวนี้ก็คือกาแฟถังเช่านะคะ กาแฟถังเช่าตัวนี้นะคะ ก็ได้มาจากประเทศทิเบตนะคะ ถังเช่าเป็นสมุนไพรชั้นเลิศนะคะ และก็ไม่ใช่ว่าดีต่อสำหรับผู้หญิงอีกผู้ชายก็ดีด้วยนะคะ จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายนะคะ ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายจะดื่มกาแฟถังเช่าตัวนี้นะคะ จะทำให้มีความกระปรี้กระเปร่านะคะ สดชื่นนะคะ และก็ลุกขึ้นตอนเช้าๆขับถ่ายให้นะคะ และก็มันจะไปช่วยเกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักได้ด้วย และก็เผาผลาญดีด้วย ช่วยเรื่องหน้าท้องนะคะ หน้าท้องแห้งลุกขึ้นตอนเช้าๆ โดยเฉพาะผู้ชายนะคะ พี่ปลาอยากให้หันมารับประทานกาแฟถังเช่าตัวนี้ดูนะคะ เมื่อดื่มไปประมาณสัก1กล่องนะคะ หรือว่าสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ของกาแฟถังเช่านะคะ ชั้นเลิศเลยนะคะ ส่วนผสมของถังเช่านะคะ ก็คือถั่วเหลือง และก็ถังเช่าแอลกลูตาไทโอนนะคะ ช่วยเกี่ยวกับผิวนะคะ ผิวกระจ่างใส ผงใบมะรุมอ่อน สารสกัดจากใบแป๊ะกวย จากโสมจากเห็ดหลินจือนะคะ นี่คือส่วนผสมของกาแฟถังเช่านะคะ ที่จริงกาแฟถังเช่ามี5แบบนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะถูกกับกาแฟตัวไหนนะคะ แต่พี่ปลาชอบ2ตัวนี้นะคะ กาแฟเน็ตโฟกับถังเช่านะคะ จะดื่มเป็นประจำค่ะ เนี่ยค่ะ 2ตัวนี้นะคะ 2แบบนี้นะคะ กาแฟ